แป๊บเดียวฮะ ถ้าท้องเสียโทษเขาไม่เกี่ยวกับผมนะ คุณแม่เชิญครับ ใส่ถุงให้แม่ ป๋าอยู่ไหน
รับประทานในรถ รับประทานในรถลูก รับประทานในรถ แก้เผ็ดแก้หิว ไม่ต้องเกี่ยวกันแล้ว ไปสบายดี เดี๋ยวเมียมึงหึงกูหรอกนะ
ไม่มี รุ่นนี้เมียหึงก็ตาย
แล้วนะ ก็รุ่นนี้แหละที่หอม
ไหนป๋าอยู่ไหนอะป๋า
ต้องยืนยงเหมือนกันนะ พี่ตก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ป๋าเปลี่ยนเป็นสแกนจ่ายได้ไหมเอาตังค์ได้ไหมให้มึงฟรีถ่ายกับป๋าหน่อยเร็ว
อะไรนะเป๋ปืนควาย
เป๋ปืนควายเจอคิดไซเลนเซอร์ ขอบคุณครับพี่ตีพี่ตีเดี๋ยวผมส่งรูปไปให้ป๋าเดี๋ยวผมส่งให้ สุขภาพแข็งแรง
เหมือนกันเหมือนกัน
ประเทศสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวส่งให้